ประวัติโดยย่อหลวงพ่อกำจัดวัดป่าสัก หลวงพ่อกำจัดวัดป่าสัก พระครูสุจิต สังวรคุณ ตำบลหางน้ำสาคร อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท หลวงพ่อเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสาม ที่อำเภอกงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย โยมพ่อเป็นชาวอำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตอนโยมพ่อของหลวงพ่อบวชพระรวยเป็นกรรมวาจารย์ หลวงพ่อรวยวัตโก อยุธยาซึ่งโยมพ่ออายุตอนนี้ แปดสิบสาม ยังมีชีวิตอยู่ โยมแม่เป็นชาวตำบลห้วยกรดพัฒนา อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท หลวงพ่อกำจัดได้บรรพชาอุปสมบทณ วัดเทพกุญชรวราราม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี พระอุปัชฌาย์ พระมงคลธรรมพานี หรือหลวงปู่มัง ศิษย์หลวงปู่มั่น หลวงปู่อ่ำ อดีตเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดเทพกุญชรวราราม ธรรมยุติ มรณภาพแล้ว พระกำวาจาจารย์ พระครูพรหมจริยาริธร เจ้าอาวาสวัดมณีชลขันธ์ลพบุรี หลวงพ่อสังกัดนิกายธรรมยุติและเมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จึงเดินธุดงค์มาที่จังหวัดชัยนาท แท้จริงตั้งใจเดินทางไปวัดหลวงปู่แหวน แต่พอธุดงค์มาถึงที่หลังวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชัยนาท ท่านได้มาปักกลดในบริเวณที่ของนายสมานภูมิเมือง ต่อมาได้มีโยมผู้มีจิตศรัทธาซื้อที่ป่าสักถวายผืนแรก เป็นผืนนาเก่า จำนวน สิบสอง ไร่ ผู้ที่ซื้อถวายคือคุณยุพิน อมาตยกุล ซึ่งเป็นชาวพระนคร และต่อมาหลวงพ่อได้เริ่มสร้างวัดและถาวรวัตถุต่างๆ และได้รับตราตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าสักรูปแรก เป็นเจ้าคณะตำบลหางน้ำสาครธรรมยุติ และได้รับสมณศักดิ์ ตราตั้งเจ้าคณะตำบลชั้นโทในนาม พระครูสุจิตสังวรคุณ หลวงพ่ออยู่สายวรคุณสายหลวงปู่อ่ำหรือพระเทพวรคุณ จึงได้สร้อยชื่อวรคุณติดตามมา และหลวงพ่อได้ก่อสร้างเจดีย์ไร้องค์ใหญ่และได้สร้างโบสถ์ซึ่งมี คุณโยมอุปถัมภ์หลวงพ่อในการสร้างคือคุณหญิงใหญ่ เสถียรสุดกรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพ หลวงพ่อได้มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย และได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายรุ่น จนเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักสะสมพระเครื่องและวัตถุมงคล ฝากกด subscribe ให้ช่อง Stone Story ห้าสิบห้า ด้วยนะคะ